สวัสดีกุ้งครับ สวัสดีครับ ผมโจ๊กนะครับจาก Araya Nikah Planner นะครับ ก็วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ ระบบที่สำคัญอีกระบบหนึ่งนะครับตาม roadmap นะครับของ Araya นะครับในเรื่องของการที่ เราจะสร้างพื้นที่ ที่ปลอดภัยแล้วก็ประสบการณ์ที่ดีนะครับในการที่ ผู้ที่สนใจศาสนาอิสลามเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยเขาจะเข้ามาสัมผัสอิสลามนะครับ การรวบรวมครูที่สอนศาสนาอิสลามออนไลน์ได้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในภารกิจนะครับ ที่แอดเองก็ตั้งใจไว้นะครับ ตอนนี้เราลองทดสอบระบบเบื้องต้นนะครับ ก็มีครูอาจารย์ ผู้สนใจหลาย ๆ ท่านนะครับก็เข้ามามีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับข้อมูลต่างๆนะครับ เดี๋ยวแอดจะลองเล่าเรื่องเกี่ยวกับระบบนี้ให้ดูนะครับ ระบบนี้เนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์ชื่อ arayaweddingplanner.com นะครับ เราเข้ามาเนี่ย ใช้มือถือเข้าได้นะครับ ก็คือเป็นเว็บไซต์ของบริษัทนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะมีลิงก์ที่ชื่อว่าฐานข้อมูลครูนะครับ สำหรับใครที่ต้องการที่จะหาครูที่สอนศาสนาอิสลามออนไลน์ทั้งครูผู้ชายและครูผู้หญิงนะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าเป็นใช้มือถือเนี่ยมันจะเป็นขีด3ขีดนะครับ ในนี้เนี่ยก็จะมีครูท่านต่างๆที่เข้ามานะครับ เข้ามาลงทะเบียนไว้ในระบบนะครับ อย่างเช่นอาจารย์อดิศักดิ์นะครับเราแค่คลิกเข้าไปนะครับ ซึ่งในนี้จะมีการ์ดนะครับที่เขาจะบอกว่าอาจารย์แต่ละท่านเนี่ย มีความชำนาญในภาษาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีคำแนะนำอย่างไรบ้าง แล้วก็สอนในเรื่องอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งเราก็สามารถไล่ดูได้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในทุกวันนะครับ สมมุติว่าเราสนใจอาจารย์ท่านไหนเนี่ยเราก็คลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะเจอข้อมูลเพิ่มเติมทั้งเรื่องของประวัติการศึกษาว่าท่านจบจากไหนอะไรยังไงนะครับ มีคำแนะนำยังไงบ้างกับผู้ที่จะเรียนรู้อิสลามนะครับ หรือครอบครัวที่เป็นคนต่างศาสนา สิ่งที่ท่าน support ได้เนี่ยก็จะมีการเขียนไว้ชัดเจนนะครับ มีการเลือกไว้ชัดเจนว่าแต่ละท่าน support อะไรได้บ้าง แล้วก็การค่าใช้จ่ายในการที่จะ ในการติดต่อเป็นค่าธรรมเนียมในการเรียนแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีการเขียนไว้แตกต่างกันไปนะครับ มีเรื่องของภาษาที่ชำนาญ มีเบอร์ติดต่ออะไรต่างๆ มีภาพการทำงานเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือระบบ demo นะครับเป็นระบบ run soft run ที่เราแบบทดสอบขึ้น นะครับ เพื่อที่จะ ทดสอบระบบแล้วก็ไปสู่roadmap ว่า เราจะทำยังไงให้การที่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกอยากจะเรียนศาสนาขึ้นมาเนี่ย เรารู้สึกปลอดภัยแล้วก็ง่ายในการที่จะเข้าถึงแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้แอดก็จะพยายามรวบรวมอาจารย์ครูอาจารย์จาก ทั่วทุกมุมของประเทศไทยนะครับ เข้ามาให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ ท่านไหนที่เขามีสไตล์การสอนยังไงเนี่ยแอดก็จะจัดหมวดหมู่เป็นระเบียบนะครับ เพื่อให้เราสามารถที่จะเข้าหาอาจารย์ได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไอเดียนะครับ สำหรับครูอาจารย์ท่านใดนะครับที่ หรือน้องๆท่านใดที่มีความสามารถหรือมีความรู้ในเรื่องของศาสนา อย่างเช่นสอนอัลกุรอานได้นะครับ สอนภาษาอาหรับได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นเราต้องรู้ทั้งหมดเราแค่รู้แค่ในส่วนนี้เนี่ยเราก็เป็นครูในเรื่องนั้นๆได้นะครับ เราจากนี้เนี่ยสามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ ก็จะมีครูผู้หญิงด้วยนะครับ บางท่านก็จะสะดวกสอนในแค่บางหัวข้อนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ อันนี้คือเป็นระบบที่วางไว้นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าครูท่านใดอยากจะลงทะเบียนนะครับ ก็ให้ไปคลิกที่ลงทะเบียนครูนะครับ แล้วก็สามารถที่จะลงผ่านระบบ Google ได้เลยนะครับ หรือ Facebook ได้เลยนะครับ หรือจะใส่ user password ใหม่นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะ มีหน้าต่างให้เขียนให้ปรับนะครับ แล้วก็ปรับแก้ไปนะครับ ถ้าติดตรงไหนตรงนี้ก็ถามแอดได้นะครับ เพราะเป็นระบบที่เพิ่งเปิดใหม่ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง test ในช่วง beta นะครับ แล้วก็ คิดว่าจะมีความคืบหน้าเร็วๆนี้นะครับ ในช่วงถัดไปเนี่ย หลังจากผ่านช่วงงานยุ่งๆแล้วเนี่ยแอดจะก็มีการเสริมเรื่องของ สถานศึกษาด้วย แล้วก็มีการเสริมเรื่องของ ผู้เรียนหรือวิชาที่หลากหลายขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ย ก็จะเริ่มง่ายขึ้นละที่คนคนหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าเอ้ยเวลาเขาอยากจะเป็นมุสลิมแล้วเนี่ย เขาจะเริ่มยังไง เพราะว่าบางท่านอาจจะไม่สะดวกเลยที่จะไปโรงเรียนคอร์สใหญ่ๆ ทีนี้ พอเรียนพอได้แตะสัมผัสอิสลามแล้วเรียนเล็กๆน้อยๆก่อน2ชั่วโมง3ชั่วโมงพอเริ่มเข้าใจแล้วเนี่ย เราจะไปต่อในคอร์สที่ใหญ่ขึ้น หรือช่วงเวลาที่มากขึ้นเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น ตรงนี้แอดก็จะเตรียม ข้อมูลในโรดแมพถัดไปนะครับ เป็นโรงเรียนเลยว่าอ่ะ คุณจะไปเรียนใช่ไหมคุณชอบเรียนใช่ไหมอ่ะเราจะไปดูว่าที่ไหนบ้างที่เป็นมิตรกับพหุวัฒนธรรมนะครับ คือเป็นมิตรกับครอบครัวที่ต่างศาสนามาเราต้องเพราะว่าต่างศาสนาทุกคนต้องใช้เวลาปรับตัว ทีนี้เนี่ย มันจะไม่ใช่การเรียนการสอนกับมุสลิมที่เป็นคนมุสลิมแต่กำเนิด ซึ่งต้องให้เวลานะครับ ดังนั้นเราก็จะเลือกสถาบันที่เขาให้เวลาได้กับคนที่พร้อมจะปรับตัวด้วยนะครับทำให้คนที่พร้อมจะปรับตัว กับครูที่ให้เวลาได้เนี่ยมาเจอกัน นั่นคือคำว่าพื้นที่ปลอดภัยของอารยานะครับ ก็หวังว่าทั้งครูที่น่ารักนะครับ แล้วก็ นักเรียนที่น่ารักจะได้เจอกันเร็วๆนี้ผ่านระบบที่เป็นสื่อกลางของอารยาที่เรากำลังพัฒนาขึ้นนะครับ คิดว่าจะเห็น ภาพกว้างๆในเร็วๆวันนี้มากกว่านี้นะครับ ตอนนี้คือแอปกำลัง ทดลองระบบในเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรก็จะเอามาแชร์ให้ฟังกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีกุ้มครับ สวัสดีครับ